คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ นั่งอยู่ตนโต๊ะอาหาร มองไปที่จานตรงหน้า แล้วบอกตัวเองว่า โอเค แค่คำสุดท้ายนะ แต่พอกระพริบตาอีกที จานก็เกลี้ยงไปแล้ว และเราก็พบว่าตัวเองอิ่มเกินไปจนหายใจแทบไม่สะดวก ความรู้สึกอึดอัด แน่นท้อง และตามมาด้วยเสียงในหัวที่เริ่มบ่นว่า ไม่น่ากินเยอะเลย ทำไมควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครหลายคน ไม่ว่าคุณจะกำลังลดน้ำหนัก ดูแลสุขภาพ หรือแค่เผลอใจไปกับงานเลี้ยงบุฟเฟ่ก็ตาม ความจริงก็คือ การกินเกิน หรือ overeating ไม่ได้เป็นความล้มเหลวของเรา แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนต้องเจอในชีวิต อย่างน้อยสักครั้งสองครั้ง และมันไม่ได้ทำลายสุขภาพคุณในทันที สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ทำไมคุณกินเกิน แต่คือ คุณทำอย่างไรหลังจากนั้น ในวิดีโอนี้ ฉันจะพาคุณเข้าใจว่า ร่างกายของคุณเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณกินเกิน และที่สำคัญคือ ขั้นตอนง่าย ๆ ที่คุณสามารถทำได้ เพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ ให้กลับมาสมดุลอีกครั้ง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรู้สึกผิด อย่าเพิ่งกังวลใจค่ะ อยู่กับฉันจนจบคลิป แล้วคุณจะรู้ว่าการกินเกินไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นโอกาสเล็กๆ ที่จะเรียนรู้จากร่างกายตัวเอง และกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีแก้ไข ลองมาดูกันก่อนว่า เมื่อเรากินอาหารเกินขนาด ร่างกายของเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หนึ่ง. ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น อาหารโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล จะถูกย่อยอย่างรวดเร็ว กลายเป็นกลูโคสไหลเข้าสู่กระแสเลือด ร่างกายจึงรีบหลั่งอินซูลินออกมา เพื่อนำกลูโคสไปเก็บในรูปแบบพลังงานสำรอง แต่ถ้ามีมากเกินไป สิ่งที่เหลือจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมัน เก็บไว้ตามหน้าท้อง ต้นขา หรือแม้แต่ตับ สอง. ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก เมื่ออาหารที่เรากินเข้าไปมีทั้งปริมาณและความหลากหลาย เช่น ของทอด ของมัน ของหวาน ร่างกายต้องใช้พลังงานจำนวนมากเพื่อย่อยและดูดซึม ทำให้เกิดอาการแน่นท้อง จุกเสียด หรือกรดไหลย้อนได้ง่าย สาม. ทำไมเราหยุดกินไม่ทันเวลา นี้เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนความหิว หรือเกรลิน และฮอร์โมนความอิ่ม หรือเลปติน หนึ่ง. เกรลินจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราหิว และลดลงทันทีที่เริ่มกิน สอง. ส่วนเลปตินกว่าจะส่งสัญญาณว่าพอแล้วต้องใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ดังนั้น ถ้าเรากินเร็ว กินเพลิน หรืออยู่ในบรรยากาศที่สนุกสนาน กว่าที่ร่างกายจะบอกว่าอิ่มแล้ว เราก็มักจะกินเกินไปแล้ว สี่. ผลกระทบระยะสั้น หลังจากกินมากเกินไป คุณอาจรู้สึกง่วง เพลีย หรืออยากนอนทันที เพราะร่างกายกำลังส่งเลือดไปช่วยย่อยอาหารในกระเพาะ และทำให้สมองได้รับเลือดน้อยลงชั่วคราว ห้า. แต่ข่าวดีคือ การกินเกินเพียงครั้งเดียว ไม่ได้ทำให้คุณอ้วน หรือสุขภาพเสียในทันที น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหลังงานเลี้ยงส่วนใหญ่คือ น้ำและโซเดียม ที่ทำให้ร่างกายบวมน้ำชั่วคราว ไม่ใช่ไขมันถาวร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มองให้เห็นตามความเป็นจริง การกินเกินคือปรากฏการณ์ธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ มันเกิดขึ้นเพราะกลไกความหิว อิ่ม และปัจจัยทางอารมณ์ ไม่ใช่เพราะคุณขาดวินัยหรือล้มเหลว เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้แล้ว คุณจะพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป คือการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีหลังจากการกินเกิน
สิ่งที่ไม่ควรทำหลังการกินเกิน เมื่อเรารู้สึกผิดที่กินเกินไป หลายคนจะรีบหาทางแก้ไขทันที แต่เชื่อเถอะค่ะ หลายวิธีที่ดูเหมือนช่วย จริงๆ แล้วกลับทำร้ายร่างกายมากกว่าเดิม ดังนั้นขอให้คุณหลีกเลี่ยงสิ่งต่อไปนี้อย่างเด็ดขาด หนึ่ง. อย่าโทษตัวเองเกินไป สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่ทำหลังจากกินเกิน คือ ด่าตัวเอง ทำไมฉันควบคุมไม่ได้เลย หรือแย่มาก ฉันไม่ควรกินแบบนี้เลย การโทษตัวเองนอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้ว ยังสร้างความเครียดสะสม และบ่อยครั้ง ความเครียดนี่แหละ ที่ผลักให้เรากลับไปกินซ้ำอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น กลายเป็นวงจร emotional eating ที่หลีกเลี่ยงได้ยาก สอง. อย่ารีบออกกำลังกายหนักๆ บางคนคิดว่ากินเยอะก็ต้องไปเผาผลาญให้หมด เลยรีบวิ่งบนลู่วิ่งหรือเข้าฟิตเนสทันทีหลังมื้อหนักๆ แต่ความจริงคือ ร่างกายกำลังย่อยอาหารอย่างหนัก หากคุณไปออกกำลังกายเต็มที่ อาจทำให้เกิดอาการจุกเสียด กรดไหลย้อน หรือถึงขั้นเวียนหัวได้ การออกกำลังกายที่หักโหมไม่ใช่วิธีแก้ที่ดี แต่ควรเลือกการเคลื่อนไหวเบาๆ เช่น เดินช้าๆ หรือยืดเหยียดแทน สาม. อย่าพยายามงดอาหารในวันถัดไป หลายคนรู้สึกผิดจึงตั้งใจว่า พรุ่งนี้จะไม่กินอะไรเลยเพื่อชดเชย แต่รู้ไหมคะว่า วิธีนี้ยิ่งทำให้ร่างกายเสียสมดุล ระบบเผาผลาญจะทำงานช้าลง ร่างกายจะหิวจัดในมื้อถัดไป และโอกาสที่คุณจะเผลอกินเกินอีกครั้งก็สูงขึ้น สิ่งที่ควรทำคือ กลับมากินแบบสมดุลตามปกติ มากกว่าการลงโทษตัวเองด้วยการอด สี่. อย่าใช้ยาระบายหรือพฤติกรรมสุดโต่ง บางคนอาจคิดว่าถ่ายออกก็หายห่วง จึงหันไปใช้ยาระบาย หรือวิธีอื่น ๆ ที่เป็นอันตราย ซึ่งจริง ๆ แล้วเสี่ยงต่อการขาดน้ำ การเสียสมดุลแร่ธาตุ และทำให้ลำไส้ทำงานผิดปกติในระยะยาว
ดังนั้นหลังจากกินเกินไปแล้ว สิ่งที่ไม่ควรทำคือ การแก้ปัญหาแบบหักโหม หรือทำร้ายตัวเอง เพราะร่างกายของเราแข็งแรงกว่าที่คิด สิ่งที่คุณต้องทำคือ ค่อยๆ ปรับ ไม่ใช่ทำร้ายตัวเองเพื่อชดใช้ เมื่อคุณกินเกินไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือ ตั้งสติ และดูแลร่างกายอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่รีบร้อนหักโหมค่ะ ต่อไปนี้คือสิ่งที่ควรทำทันที เพื่อช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้น หนึ่ง. ดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำอุ่น เริ่มต้นง่าย ๆ เลยค่ะ หลังมื้อใหญ่ให้ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง แก้ว การดื่มน้ำช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดความเข้มข้นของโซเดียมจากอาหารเค็มหรือแปรรูป ป้องกันอาการบวมน้ำในวันรุ่งขึ้น หลีกเลี่ยงน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มหวาน เพราะจะยิ่งเพิ่มน้ำตาลและแก๊สในกระเพาะ สอง. เดินช้าๆ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที การเดินจะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของระบบย่อยอาหาร ลดความแน่นท้อง และช่วยให้อารมณ์ผ่อนคลายขึ้น สาม. หายใจลึกๆ และผ่อนคลาย หลายคนหลังจากกินเกินไปมักจะรู้สึกเครียด กังวลหรือหงุดหงิด การนั่งหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ห้าถึงสิบ นาที จะช่วยให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานดีขึ้น กระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น และลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อในท้อง สี่. หลีกเลี่ยงการนอนราบทันที อาจรู้สึกอยากเอนตัวลงนอนเพราะง่วงหลังมื้อใหญ่ แต่ถ้านอนราบเลยจะเสี่ยงต่อกรดไหลย้อน ควรเว้นอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน หรือถ้าจำเป็นต้องเอน ให้เลือกนั่งเอนหลังในมุม สามสิบถึงสี่สิบห้า องศาแทน ห้า. เลือกเครื่องดื่มช่วยย่อยธรรมชาติ ถ้ารู้สึกแน่นท้องมาก อาจดื่มชาอุ่น ๆ ที่ช่วยย่อย เช่น ชาขิง ลดอาการจุกเสียดและแก๊ส ชาเปปเปอร์มินต์คลายความตึงตัวของกระเพาะ น้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นเล็กน้อย ช่วยให้กระตุ้นการย่อยอาหาร หลีกเลี่ยงกาแฟเข้มๆหลังอาหารทันที เพราะอาจยิ่งทำให้กรดในกระเพาะเพิ่มขึ้น หก. ตั้งใจฟังร่างกาย หลังจากกินเกินไปแล้ว ร่างกายจะส่งสัญญาณหลายอย่าง ทั้งอิ่มแน่น ง่วงนอนหรือกระหายน้ำ สิ่งสำคัญคือ อย่าฝืน แต่ให้รับฟังว่าร่างกายต้องการอะไร เช่น ถ้าอยากขยับตัวก็ลุกเดิน ถ้าอยากนั่งพักก็หามุมสงบ สรุปง่ายๆ หลังการกินเกิน ดื่มน้ำ เดินช้าๆ ผ่อนคลายใจ ไม่รีบล้มตัวลงนอน นี่คือสี่ขั้นตอนหลักที่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นทันที และยังป้องกันไม่ให้เกิดผลเสียในวันถัดไปด้วยค่ะ
วันถัดมาหลังจากกินเกิน สิ่งที่สำคัญคือ กลับมาสมดุล ไม่ใช่ลงโทษตัวเองค่ะ เริ่มวันใหม่ด้วย น้ำเปล่าหนึ่งแก้วใหญ่ เพื่อช่วยล้างโซเดียมส่วนเกิน และปลุกระบบย่อยอาหารให้ตื่นตัว จากนั้นเลือกอาหารเช้าเบาๆ ที่ย่อยง่าย เช่นข้าวโอ๊ตต้มกับผลไม้หวานน้อย หรือไข่ต้มกับผักสด เพื่อไม่ให้ระบบย่อยต้องทำงานหนักอีก ระหว่างวันควรเน้นโปรตีนคุณภาพดี กระจายไปแต่ละมื้อ เช่น เต้าหู้ ปลา หรืออกไก่เล็กน้อย เพื่อให้อิ่มนานและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด อย่าลืมใส่ผักผลไม้หลากสี ไฟเบอร์จะช่วยขับโซเดียม และลดอาการบวมน้ำได้ ส่วนการออกกำลังให้เลือกเบาๆ เช่น เดินเล่น โยคะ หรือยืดเหยียด เพื่อช่วยเผาผลาญโดยไม่กดดันร่างกาย สรุปคือ วันถัดมาควรเน้น เบา สมดุล และอ่อนโยน เพื่อให้ร่างกายกลับมาสู่ภาวะปกติค่ะ นอกจากร่างกายแล้ว ใจของเราก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ หลายคนรู้สึกผิดหลังจากกินเกิน จนกลายเป็นความเครียดที่ทำให้ยิ่งอยากกินซ้ำ นี่คือวงจรที่เราต้องหยุดให้ได้ เริ่มต้นด้วยการให้อภัยตัวเอง มองการกินเกินเป็นประสบการณ์ธรรมชาติ ไม่ใช่ความล้มเหลว คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่ทำต่อจากนี้ต่างหากที่สำคัญ ลองใช้ journaling เขียนบันทึกว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร เช่น ความเครียดจากงาน หรือสังคมรอบตัว เพื่อให้คุณรู้เท่าทัน และปรับพฤติกรรมในครั้งหน้าได้ สร้าง ritual เล็กๆ เช่น ดื่มชาอุ่นก่อนนอน หรือเดินเล่นเบาๆ ตอนเย็น เพื่อบอกตัวเองว่า วันนี้จบแล้ว พรุ่งนี้คือการเริ่มต้นใหม่ จำไว้ค่ะ overeating is not failure, it's feedback. มันคือสัญญาณที่ให้เราเรียนรู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้น และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เมื่อฟังมาทั้งหมดแล้ว ลองทบทวนกันอีกครั้งนะคะ หลังจากกินเกินไป สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่คือการดูแลร่างกายและใจอย่างอ่อนโยน ทันทีหลังมื้อใหญ่ ดื่มน้ำอุ่น เดินช้าๆ และไม่รีบล้มตัวนอน วันถัดมาเลือกอาหารเบา โปรตีนคุณภาพดี และเคลื่อนไหวเบาๆ เพื่อฟื้นสมดุล ส่วนจิตใจให้อภัยตัวเอง มองว่ามันคือบทเรียนไม่ใช่ความล้มเหลว จำไว้นะคะ การกินเกินเพียงครั้งเดียวไม่ได้ทำให้สุขภาพคุณพัง แต่ถ้าคุณจมอยู่กับความรู้สึกผิดต่างหากที่จะทำให้คุณติดอยู่ในวงจรซ้ำๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เริ่มต้นใหม่เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่ก้าวเล็กๆ ในแต่ละวันก็พาคุณไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นได้แล้วค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสูงวัยห่างไกลหมอด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ